สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thailand Report คนไทยในต่างแดนค่ะ วันนี้เจอกับเราสองคนดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าที่เมืองไทยเองฝนตกนะ
ใช่ครับ
คะหลายๆคนก็ไม่สบายยังไงคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ
ใช่
อยู่ห่างไกล
ยิ่งต่างแดนด้วย
ค่ะ
นะครับ
ก็ดูแลสุขภาพกันด้วย เรามาดูในส่วนของสาระน่ารู้สาระแรกกันก่อนนะคะคุณผู้ชมเริ่มกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ คุณเอมมี่ปิยฉัตรชัยสอนนะคะ รายงานภาพบรรยากาศงานราตรีพยาบาลชิคาโกที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติวัดธรรมารามนครชิคาโกค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะก็มีทางด้านของนายทรงพลสุขจันทร์กงสุลใหญ่ณนครชิคาโกเป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ และในงานเดียวกันนะคะก็ได้มีพิธีมอบถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แก่นางวัชรีแจ่มจันทร์ค่ะ ซึ่งก็เป็นแม่ดีเด่นปี 2556 นะคะ และโล่เกียรติคุณแก่นางธีราพรวัฒนสอนพยาบาลดีเด่นค่ะ พร้อมทั้งยินดีแก่นางอรชรแน่นหนา นายกสมาคมพยาบาลไทยแห่งรัฐอิลลินอยส์ด้วยนะคะ บรรยากาศภายในงานค่ะคุณผู้ชมเป็นไปอย่างชื่นมื่นทีเดียวนะคะ นอกจากนี้กงสุลใหญ่ท่านทรงพลค่ะ ก็ได้ขึ้นโชว์กีตาร์เบสร่วมกับวงดนตรี CGC อีกด้วยนะคะ
มาต่อกันที่สาระที่ 2 กันบ้างครับ ไปกันที่ประเทศเยอรมนี งานนี้ครับคุณโจกิ่งเพชรบุญยง ก็จะพาไปชมการเรียนการสอนในห้องเรียนนะครับของสถาบันสอนภาษานานาชาติ ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่ครับมีการสอนถึง 26 ภาษา และที่สำคัญครับมีหลักสูตรวิชาภาษาไทย แล้วก็วัฒนธรรมไทยด้วย ซึ่งงานนี้ครับก็ดำเนินงานโดยนางพิสมัยสเตล่าซึ่งก็เป็นครูสอนด้วยนั่นเอง และที่สำคัญครับก็ยังมีในส่วนของชาวเยอรมนีมาเรียนภาษาไทยกันมากด้วย
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะพบสัมภาษณ์พิเศษและนาทีธรรมนาทีทองค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุภวัฒน์วรมาลีนะครับยังอยู่ที่วัดไทยมิวนิกครับวันนี้อยู่กับที่ปรึกษาวัดไทยมิวนิกครับคุณบุญนิ่มโรครับสวัสดีครับตุ้มครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ตุ่มครับจากที่เราได้สนทนากันกับหลวงพ่อนะครับเจ้าอาวาสวัดไทยมิวนิกนะครับถึงเรื่องของการแสดงงานศิลปะ ซึ่งเขาเรียกว่า A Space Called Public นะครับใช้ชื่องานว่าศิลปะชิ้นนี้ว่า Made in Dresden
ค่ะ
การนำพระพุทธรูปมานอนตะแคงนอนหงายเนี่ยนะครับแล้วก็มาจัดแสดงเนี่ย ทางชาวพุทธเองแน่นอนว่าเราไม่เห็นด้วยนะครับ
ค่ะ
มีการดำเนินการหรือว่าการเดินเรื่องยังไงเพื่อประท้วงในเรื่องนี้บ้างครับพี่ตุ่มครับ
ก็ส่วนในส่วนของทางวัดเองก็ได้แจ้งไปทางสถานทูตได้แจ้งไปทางกงสุลได้แจ้งไปให้สมาชิกของวัด
ครับ
แล้วก็ประสานกับกลุ่มชาวพุทธเยอรมัน
ครับ
กลุ่มชาวพุทธทิเบตต่างๆค่ะพยายามแจ้งข่าวให้ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น
อือฮึ ครับการที่เราประท้วงไปเรื่อยๆเนี่ยทางผู้จัดหรือว่าผู้แสดงเนี่ยเขาฟังเราบ้างไหมครับหรือว่ามันมี feedback กลับมายังไงบ้างครับ
ข้อสรุปก็คือว่าทางฝ่ายวัฒนธรรมของเมืองมิวนิกจะคุยกับตัวศิลปินก่อนว่าเขาจะยกเลิกหรือไม่
อือฮึ
จนป่านนี้ก็ยังเงียบอยู่ค่ะ
เพราะต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าการแสดงนี่คือทางเมืองเป็นคนอนุมัติเอง
ใช่ค่ะ
ให้ศิลปินมาจัดแสดงงานชิ้นนี้ได้เนี่ยนะครับการประท้วงแบบสันติของเราเนี่ยจะดำเนินการต่อไป เมื่อไหร่แล้วก็ทำไปนานแค่ไหนครับ
ตอนนี้ถ้าอากาศยังเป็นอย่างนี้คือมันฝนไม่ตกเพราะในมิวนิกนี่ก็ไม่แน่นอนนะคะก็เราก็จะทุกบ่ายวันเสาร์ตั้งแต่บ่าย
ครับ ครับ
3จนถึง 6 นาฬิกา
ครับ
ก็จะเวียนกันเป็นเจ้าภาพแจ้งหนังสือขอประท้วงไปเรื่อยๆแหละค่ะจนถึงวันที่ 30 กันยาที่เขาจะจัดจบการแสดงค่ะ
ครับผมเอาละครับในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธก็อย่าลืมนะครับติดตามเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิดครับและเดี๋ยวทางรายการเราก็จะนำเสนออย่างต่อเนื่องว่าสุดท้ายแล้วเรื่องจะลงเอยอย่างไรนะครับวันนี้ขอบคุณครับกับท่านที่ปรึกษาวัดไทยมิวนิกครับคุณบุญนิ่มโรขอบคุณพี่ตุ่มครับครับ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ความไม่รู้เป็นยอดแห่งมลทิน ปัญญาเป็นยอดแห่งสิริมงคล ความถ่อมตนเป็นยอดแห่งเสน่ห์ การที่นักปราชญ์ท่านกล่าวอย่างนี้ก็เพราะอะไร เพราะท่านพิจารณาเห็นว่าความทุกข์ทุกชนิดที่เกิดขึ้นมาในชีวิตของเรานั้นเริ่มจากความไม่รู้ ความไม่รู้ก็คือการที่เราไม่เข้าใจอะไรอย่างตรงไปตรงมา พอเราไม่เข้าใจอะไรอย่างถ่องแท้ จากนั้นเราก็จะจับประเด็นผิดพลาด เช่นเราอยากจะทำบุญแต่ไม่รู้ว่าวิธีทำบุญทำอย่างไร ทั้งที่กำลังทำบุญก็ยังทำให้ตัวเองทุกข์ ปัญญาเป็นยอดแห่งสิริมงคลก็เพราะปัญญาเป็นดั่งแก้วสารพัดนึก ถ้าเรามีปัญญาแล้ว สิ่งต่างๆที่เราไม่มีเราก็สามารถสร้างสรรค์พัฒนาให้มันมีขึ้นมาได้ คนที่มีปัญญานั้นต่อให้เกิดมา มีแต่ตัวล้วนๆแต่ถ้าเขามีปัญญาเขาก็สามารถประสบความสำเร็จได้ที่ท่านบอกว่าความถ่อมตนเป็นยอดแห่งเสน่ห์ก็เพราะใครก็ตามที่อ่อนน้อมถ่อมตน ก็จะได้รับความรักจะได้รับความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่จากกัลยาณมิตรรอบข้างความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้นก็จึงเป็นยอดแห่งเสน่ห์เพราะอะไรเพราะทำให้ตัวเองได้รับความรักความเมตตานั่นเอง ฉะนั้นถ้าเราอยากพัฒนาตัวเองก็อย่าลืมสามวลีที่กล่าวมาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าความไม่รู้เป็นยอดแห่งมลทิน ปัญญาเป็นยอดแห่งสิริมงคลและความถ่อมตนเป็นยอดแห่งเสน่ห์
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมก็ยังอยู่กับท่านกงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกานะครับคุณรัศมีจิตธรรมนะครับสวัสดีครับท่านกงสุล
สวัสดีครับ
วันนี้คงต้องคุยกันต่อ เรื่องสำคัญ
ครับยินดีครับ
เพราะว่าในปี 2013 หรือ 2556 เนี่ย ที่นิวยอร์กเนี่ยเป็นเมืองแรกของปีที่ได้เปิดบริการต่อบัตรประจำตัวประชาชนใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ครับถึงอยากให้เล่าถึงว่าในเรื่องของ การบริการต่อบัตรประชาชนในนิวยอร์กแล้วก็ฝั่งตะวันตกเนี่ยพอเปิดว่าฝั่งคนที่อยู่ในฝั่งตะวันตกก็ของสหรัฐอเมริกาก็จะมาทำ มาต่อประชาชนที่นี่นะอยากทราบถึงการบริการแล้วก็ความรู้สึกของคนที่มาใช้บริการ ว่าเขามีความรู้สึกยังไง
ครับก็ต้องขอเรียนอย่างนี้นะฮะว่า
ครับ
เรื่องของการต่อบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับคนไทยในต่างประเทศนะครับก็เป็นเรื่อง
ครับ ครับ
นะเรื่องความตกลงระหว่างกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงมหาดไทย
ครับ
นะครับซึ่งลงนามไปเมื่อเดือนเมษายน 2555 นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยที่
ครับ
LA นะครับก็มีการดำเนินการเป็นแห่งแรกในโลกนะครับในส่วนของที่นิวยอร์ก
ครับ ครับ
นะครับเราก็ถือว่าเราโชคดี
ครับ
นะครับที่เราได้ให้ของขวัญปีใหม่
ครับ
แก่ชาวนครนิวยอร์กและรัฐใกล้เคียงนะครับที่อยู่ในเขตของเรารวมทั้งที่ไม่ได้อยู่ด้วยนะก็มี
ครับ ครับ
หลายคนที่มาใช้บริการ
คือตอนนี้คือทางรัฐทางฝั่งตะวันตกอ่ะเขาก็ต้องไปที่นิวยอร์ก
ครับเนื่องจากเป็นแห่งแรกนะฮะแล้วก็ที่วอชิงตันก็ยังไม่ได้เริ่มดำเนินการนะฮะซึ่งเราก็เปิดให้บริการมาตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สร้างความพึงพอใจนะครับเรียกว่า 100% คนไทยที่สอบถามทุกคนนะครับที่มาทำรวมทั้งที่ยังไม่ได้มาทำ นะครับก็บอกว่าโอ้โหเป็นสิ่งที่ดีมากนะที่รัฐบาลที่กระทรวงการต่างประเทศนะครับได้ดำเนินการให้ นะครับในเรื่องของการให้บริการต่อบัตรประชาชนในต่างประเทศนะฮะทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่เมืองไทยแล้วก็รวมถึงมีบางคนนะครับหลายเสียงเรียกร้อง ให้จัดบริการกงสุลสัญจรนำบริการบัตรประชาชนไปด้วย นะฮะซึ่งในโอกาสที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับ ท่านไปเยือนนะครับไปดูงานการให้บริการทำบัตรประชาชนของเราพร้อมด้วยอธิบดีกรมการปกครองนะครับผมก็ได้ถือโอกาสขอเครื่องทำบัตรนะครับเนื่องจากเรามีเครื่องเดียว นะฮะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเก็บไว้รักษาไว้ที่สถานกงสุลใหญ่เพราะหากเครื่องชำรุดเสียหายนะครับจากการสัญจรเราก็จะไม่สามารถให้บริการได้ที่สถานกงสุลใหญ่ซึ่งจะเป็นความเสียหาย
อันนี้ผมบอกแค่นั้นเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนมาสัมภาษณ์ท่านผมได้เจอท่านรัฐมนตรีมหาดไทย
ครับ
ท่านบอกการที่ได้ไปดูเองเนี่ยทำให้รู้ข้อเท็จจริงว่าเครื่องที่ตั้งอยู่ที่สถานกงสุลมันควรจะตั้งอยู่ที่สถานกงสุลการที่ไปสัญจรก็ต้องเป็นอีกชุดหนึ่งท่านจะบอกว่าท่านก็เห็นด้วยที่จะต้องผลักดันให้มีชุดของสัญจรนี้แยกกันไปเลย
ก็ดีใจอย่างยิ่งนะฮะที่คุณดำริได้ช่วยยืนยันอีกทีนึงว่าท่านรัฐมนตรีท่านยังยืนยันคำเดิมของท่านที่ว่าท่านจะให้การสนับสนุนนะครับเครื่องทำบัตรประชาชนเครื่องที่อย่างเต็มที่ นะครับซึ่งก็จะทำให้การให้บริการของเรานะครับต่อประชาชนคนไทยในสหรัฐ นะครับยังให้เขารักษาสถานภาพความเป็นไทยอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะเราก็คงไม่ต้องการให้ เขาสละสัญชาติไทยนะฮะหรือว่าไม่มาดำเนินการทางทะเบียนเพื่อรักษาความเป็นคนไทยต่อไป
เพราะว่าในสหรัฐอเมริกานี่ก็ยังให้ถือสองสัญชาติ
ถูกต้องครับ
ทิ้งท้ายนี่ท่านมีอะไรจะกล่าวกับชุมชนไทยในนิวยอร์กอะไรขอบคุณผ่านรายการได้เลยครับ
ครับก็ต้องขอถือโอกาสนี้นะฮะขอบคุณนะครับ ชุมชนไทยนะครับทั้งในนิวยอร์กเองซึ่งเป็นพลังผลักดันสำคัญของผมนะครับแล้วก็คนไทยในรัฐอื่นๆที่อยู่ในความดูแล นะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับจากท่านทั้งหลายเหล่านั้น นะครับเพราะบริการของเราที่ให้เนี่ยนะฮะก็คงเป็นการกระทำฝ่ายเดียวไม่ได้นะครับก็ต้องมีการ feedback นะครับหรือว่าเรียกร้องต้องการจากทางท่านรวมถึงการปรับปรุงติชมนะครับให้คำแนะนำ นะครับก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับซึ่งผมก็ได้เรียนได้แล้วตลอดเวลาที่ผมได้ไปพบปะเยี่ยมเยียนทุกท่านนะครับว่าทางศาลกงสุลใหญ่และเจ้าหน้าที่ทุกคนยินดีให้บริการแล้วก็ยินดีน้อมรับคำแนะนำติชมทุกอย่างนะครับ
ขอบพระคุณท่านกงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กนะครับคุณรัศมีจิตธรรมครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
มาถึงช่วงปฏิทินต่างแดนของเราในช่วงนี้ไปเริ่มกันที่ปฏิทินแรกกันก่อนครับ
ปฏิทินแรกนะคะเริ่มกันที่ประเทศมาเลเซียค่ะนายจักริด กาญจนสูตรค่ะกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูได้จัดโครงการพาญาติของนักโทษชาวไทยที่ศาลมาเลเซียได้ตัดสินประหารชีวิตนะคะในคดียาเสพติด 6 รายไปเยี่ยมที่เรือนจำมาแชงที่รัฐไกลตันค่ะในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะซึ่งทางนักโทษแล้วก็ญาติๆค่ะก็ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ส่วนปฏิทินที่ 2 ของเราครับไปกันที่ประเทศเยอรมนีกันหน่อยครับก็มีการขอเชิญชวนชาวไทยในเยอรมนีร่วมงานวัฒนธรรมไทยเมืองนอยแมนเตอร์ประจำปี 2556 ครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นการจัดงานหน้าร้อนครั้งแรกของเมืองด้วยงานนี้จัดขึ้นวันที่ 31 สิงหาคมนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาภายในงานครับก็จะมีกิจกรรมทางศาสนาเช่นการทอดผ้าป่าสามัคคีซึ่งรายได้ทั้งหมดนั้นก็จะมีการถวายที่วัดพุทธบารมีในประเทศเนเธอร์แลนด์ด้วยนั่นเองครับ
สำหรับใครที่มีเรื่องราวข่าวสารอยากจะให้พวกเราบอกต่อนะคะก็สามารถส่งเข้ามาได้นะคะผ่านทางรายการของเราค่ะที่อีเมล address นะคะ thaioverseas1@gmail.com ค่ะ
หรือว่าจะติดตามรายการของเราย้อนหลังก็ได้นะครับเข้าไปที่ YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปี
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของ Thailand Report ของเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามเราสองคนลาไปก่อนนะคะพบกันอีกครั้งวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย